เสียงเกษตรมาแล้วจ้า ตอนปลูกข้าวลดต้นทุน
อีพูดกันต่อหน้าเลยผมคนอย่างนี้ด้วย ถ้าไม่ดีผมไม่ใช้ ชอบว่าโอ้โหเพิ่มผลผลิตลดต้นทุนตรงเนี้ยมันชอบที่สุด
แต่ก่อนทำนายังไงบ้างครับ
เมื่อก่อนเนี่ยเขาใช้ งัวใช้ควายใช้ผานเดี่ยวไถ แล้วก็ นาสมัยก่อนเนี่ยดินมันดี ไถแล้วก็ใส่ปุ๋ยบางทีหนเดียว ข้าวก็ได้ดีและโรคแมลงก็ไม่มีไม่ได้ฉีดยาเลยเมื่อก่อนนั่นน่ะ
อืม
ข้าวมีโรคแมลงไหมครับ
พอวิทน้ำเข้าปุ๊บ
ครับ
แมลงเล่นเลย
อืม
พอแมลงเล่นปุ๊บต้องฉีดยาฆ่าหนอนเลย
อืม
รอบนึงแล้ว ถ้าฉีดปุ๊บ 2-3 วันไม่หาย ไปรอบสองอีก
อืม
พอไปถึงเขาก็จัดมาเนี่ยบอกว่าเป็นอย่างนี้ เขาก็จัดยา ใหม่มาให้
อือฮึ
หายไม่หายก็ไม่รู้พอฉีดไปฉีดมาชาวนาเนี่ย ไม่มีทุนจะฉีดก็ปล่อยเลยแล้วก็ ไอ้ไปร้านค้าเขาก็ไม่ได้แนะนำนี่เอาตัวนี้ไม่หายเอาตัวใหม่ไป
ครับ
เขาแนะนำแบบนี้ ฉีด2 หนไม่หายฉีด3 หนเอาอีก3 หนก็ได้ไม่ใช่ก็ไม่ได้กิน
ตอนนี้ลงทุนไปเท่าไหร่ครับ
มันก็ไม่น้อย แต่ ชุดใช้ยาน่ะไม่ค่อยมีกำไรน้อย
อืม
เพราะต้นทุนมันสูงฉีดไม่หายก็ต้องฉีดใหม่
อืม อืม
ฉีดไม่หายก็ต้องฉีดใหม่เนี่ยไม่ได้ฉีดเลย ยาฆ่าแมลงไม่ได้ฉีดเลย แล้วมีเพื่อนบ้านก็ถามว่าโอ้โหใจมึงถึงเนาะ บอกผมลองอ่ะต้องลองของเขาอย่างเดียว แล้วผมจะได้รู้ว่าดีไม่ดี ถ้าไม่ดีผมไม่ใช้
อืม
อีพูดกันต่อหน้าเลย
ครับ
ผมคนอย่างนี้ด้วย ถ้าไม่ดีผมไม่ใช้เพราะสองรุ่นน่ะมันได้เกินมากเลย
ใช้เพียวตัวไหนบ้างครับ
เพียวผงก็บอกผมเป็นคนทดลองอ่ะ เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังเนี่ยสมบูรณ์เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
นี่ออกรวงนะ เดี๋ยวก็ประมาณ จากนี่ไปก็เดือนฝ่าก็เก็บเกี่ยวแล้ว
อืม
มันไม่ทันเพราะเราเดินดูนี่ใบสมบูรณ์นี่ไม่เกิดอะไรแล้ว
ครับ อ๋อก็จากประสบการณ์เหมือนกัน
แต่ก่อนนั้นผมตอนที่ผมยังไม่ใช้นะใบแดงใบอะไรโอ้โห ก็ไม่รู้ทำไง
โรคแมลงในข้าวมีอะไรบ้างครับ
มันก็มีพวกเพี้ยหนอนกอ
นอน อื้อฮือ มา
แล้วก็หนอนม้วนใบมันไม่เกิดรีบเพียบเลยไม่เคยคิด เพราะเราเปิดโทรทัศน์ดูแต่เราก็ไม่เคยเจอ
ไง
บังเอิญไปกดเจอ
ครับ
พอกดเจอก็ดูว่าเพิ่มผลผลิตลดต้นทุนเนี่ยชอบตรงนี้ ตรงไหนไม่ชอบชอบตรงนี้ชอบจริงๆเลย
ก่อนหน้านี้ใช้ต้นทุนเท่าไหร่ครับ
ต้นทุนมันสูง
ต้นสูง
ถ้าข้าวไม่งามก็ต้องเอาปุ๋ยมาใส่
อืม
ปุ๋ยเนี่ยพอใส่ปุ๊บมันจะงามระยะของมันพอหมดฤทธิ์มันแดง
อืม ก็ต้องใส่ปุ๋ยอีก
มันแดงก็ต้องเพิ่มอีกต้องใส่ใหม่อีกรอบยาฆ่าแมลงอีก
ถ้ามาทีหนึ่ง
และใส่ปุ๋ยทีต้องฉีดยาฆ่าแมลงที
อ๋อ
ถ้าไม่ฉีดพอใส่ปุ๋ยต้นมันอ่อน
โอ้โฮ
แมลงมันเล่น
แต่ก่อนเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นก็ได้ประมาณ70 70 ฝ่า 80นี่ก็ยากไม่พอก็ต้องพอผมมาทำไฟแรก
ครับ
ผมขึ้นเกียนฝ่าผมโทรไปหาเจ้เลยที่ต่างเตื้อ
เหรอ?
รุ่นแรกให้มาทำรายการหน่อยเจ๊ก็บอกไม่ว่าง51เนี่ยพันเดียวนี่ไม่เคยเปลี่ยน
1,000 เดียว ก ข 51
เพราะ มันได้กับผมทำมาหลายมันได้กับทุกไฟเลย
มีเพื่อนบ้านมาถามไหมว่าใช้อะไรครับ
บอกไปว่าเนี่ยใช้เพียว ฉีดตลอด
ครับ
15 วันฉีดครั้งหนึ่ง บางคนเขาก็ไม่เชื่อ
ครับ
เขาไม่เชื่อ
อืม
ไม่เชื่อแล้วเขาก็ไม่ลองด้วย
อืม
เขาผ่านมาโอ้ยใส่ปุ๋ยกี่เที่ยววะเนี่ยบอกยังไม่ได้ใส่เลยเฮ้ย
อืม อะฮะ
ก็เขาไม่เชื่อคนที่เชื่อเขาก็ เนี่ยเจ้านั้นทำ100 กว่าไร่
อะฮะ
ฉีดกันเมื่อวานเนี่ยติดกันเขาที่เขาไปฉีดเขาก็ทำได้
อา อืม
แต่เหมือนกันแต่เขายังกลัวอยู่เขาเอายาผสมแต่ผมนี่ไม่ผสมเลย
อืม ไร่
ผมว่าอะไรมันจะเกิดก็ต้องเกิด
อะฮะ
แล้วจะไป ถ้าลองเอายาใส่แล้วจะไปเชื่อเพียวได้ยังไง
อา
ว่าเขาดีหรือเปล่าเพียว <laughs> เอ็กอย่างเดียวไม่ได้เอาตัวมาลงมาแรงอะไรเลยใช้ตัวนั้นตัวเดียว
อะฮะ
พอเกี่ยวแล้วโอ้โหมันตกใจอ่ะ
ฉีดเพียวช่วงไหนบ้างครับ
ฉีด ประมาณข้าว20 วัน พอฉีดปุ๊บ ผมยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะ
ครับ
ผมจะดูเลยว่า ใส่ปุ๋ยรอบแรกข้าวสูงแค่ไหน
อืม
สูงจากพื้นดินมาผมฉีดเพียว2 เที่ยว ข้าวสูงกว่ารอบแรกที่ผมใส่ปุ๋ยด้วย
เหรอ?
ผมไม่ใส่เลยปุ๋ยก็ข้าวมันสูงกว่าที่เราใส่หนหนึ่งด้วยแล้วผมก็เลยจำไว้ว่าถ้ารอบหนึ่งถ้ามันสูงท่วมกันนานะ
ครับ
มันไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยหรอก
อืม
เพราะมันงามตลอดของงามตลอดนะมันต้องโต
ครับ
เนี่ยมันงามตลอดเนี่ยเขียว
อืม
แมลงก็ไม่มากวน มันก็คงมีบ้างอันนี้แต่เราก็ฉีดตัวเนี้ยต้นมันจะแข็งใบมันจะแข็ง
ฉีดเพียวแล้วลดต้นทุนบ้างไหมครับ
ใส่ปุ๋ยหนเดียวจาก
โอ้ คนเดียว
70ลูกนะ
อะฮะ
นี่พูดถึงแปลงเดียวนะ
ครับ
70ลูกลดมาครึ่งหนึ่งเพียวก็ฉีด4 รอบ4 รอบทั้งฤดู100 ฝ่าถัง
100 กว่าถัง
แปลงใต้หนอน130 ถังต่อไร่
รู้จักเพียวได้ยังไงครับ
ก็เปิดดู เขาประกาศเพียวเอ็กผมก็สั่งเลย
อืม
เพราะต้องการว่าชอบว่ามันฉีดรวมกันได้
ครับ
ไม่ต้องเสีย ค่าแรงสองเที่ยว
อะฮะอย่างงี้
ป้องกันเนี่ย แน่นอน
ครับ
ถ้าไปเป็นแล้วไปทำไม่หาย
อืม
ถ้าป้องกัน สมมติว่า15 วันฉีดครั้ง15 วันฉีดครั้งเนี่ยรับประกัน
ครับ อือฮึ
ไม่เป็น
ครับ อืม
ถ้าไม่ถึง15ได้10 วันก็ได้
อะฮะ
แต่ไม่มีอันตรายกับข้าวหรอกแต่ดี
ครับ โอ้
ผมฉีดทั้ง15ทั้ง10บางทีอาทิตย์เดียว
อะฮะ
เนี่ยพรุ่งนี้ผมฉีดแล้วเนี่ยเพราะยาบางตัวจะรวมไม่ได้ต้องฉีด2 เที่ยว
อะฮะ
ค่าแรงก็เอา2 หนพรุ่งนี้ฉีดก็พอแล้วถ้าเขาออกแล้วไปทำนะ ถ้าเอายาฆ่าแมลงฉีดนะ
ครับ
เป็นรีบเพียบเลย
โอ้โฮ
เพราะฉีดมาแล้ว
อะฮะ
ทดลองมาแล้วมันก็ไม่มีเพราะต้นมันแข็งใบมันแข็งมันไม่มาก่อนหน้ามันไม่ได้ใช้เพียวนะข้าวมันจะไม่ค่อยงามและมันก็จะไม่ค่อยออกกอ
โอเค อะฮะ
พอหมดฤทธิ์ปุ๋ยเนี่ยมันจะเหลือง
อ๋อ
เหลืองเราก็ไม่รู้อ่ะ
ครับ
ถ้าเหลืองก็ตามปุ๋ยมาใส่อีก
ลุงอยากเล่าอะไรให้ฟังบ้างครับ
ก็อยากจะเล่าว่ามันได้ เลยที่เราคาดหมาย
อะฮะ
ข้าวทั้งๆที่ว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
ครับ
แต่มันได้ผลผลิตเกียนกว่า
อืม
และไอ้ที่เราทำที่ใช้สารเคมีน่ะ
ครับ
ข้าวดีจังเลย
ครับ
แต่มันไม่ได้เกียน
อ๋อ
เพราะมันเกี่ยวมาแล้วมันเป็นรีบ มันไม่มีน้ำหนัก ข้าวบรรทุกไปโอ้โหเต็มเต็ม10 ล้อไปชั่งแล้วไม่ได้อะไรเลย
อืม อืม
เราก็ไม่รู้ ก็แต่ยังไงก็อย่างนั้นเพราะมันใช้สารเคมี
อือฮึ อืม
พอเรามาใช้ตัวนี้แล้วมันไม่มีรีบ
ครับ
มันได้เต็มรวง
อือฮึ
เม็ดใหญ่
อืม
เนี่ยน้ำหนักได้ตรงนี้
ฉีดเพียวแล้วกี่วันเห็นผลครับ
ฉีดปกติเนี่ย แหมไม่เกิน ไม่ถึง5 วันหรอก
อือฮึ
บางทีจะวันเดียวด้วย
ครับ
พอเช้ามามองสีมันเขียวขึ้น มันจะก็เห็นทันตาเลยเนี่ยใบเขียวตั้งตลอดถ้าข้าวสมบูรณ์ก็จะกินปุ๋ย
อืม อืม
แต่ข้าวไม่สมบูรณ์ไม่กินหวานเสียฟรีเลย
อืม
จะแดง มันไม่พร้อมที่จะกินปุ๋ย
อือฮึ
มันก็จะแกนไต่หนเท่ากับเสียไปเลยหนหนึ่ง
อืม
บางทีไปไต่หนที่สองกินบ้างไม่กินบ้าง
ครับ
กินไม่ถึงครึ่ง
ครับ
ข้าวก็ไม่โตอีก
อือฮึ
ก็ไม่มีทางแก้ก็ไม่รู้จะทำยังไง
ครับ อือฮึ
บางคนมีตังเอา3 หนเลย
อะฮะ
คนก็ ไม่รู้ทำไงก็ต้องซื้อ หายไปหาก็ซื้อมาฉีดให้มัน หมดห่วงไป
ทำไมถึงตัดสินใจใช้เพียวครับ
ตัดสินใจเพราะชอบว่าโอ้โหเพิ่มผลผลิตลดต้นทุนตรงเนี้ยมันชอบที่สุด
อืม
ก็ถึงมาทดลองด้วยตัวเองโดยที่ไม่ใช้อะไรเลย
ครับ
มันดูที่ว่ามันจะมีความสำเร็จไหมบางคนเขาก็บอกเสี่ยง เสี่ยงมากที่สุด
ครับ
ผมบอกว่าผมทำนามา 30-40 ปีแล้ว ต้นสมบูรณ์เนี่ยฝ่าอะไรมันจะเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
ผมต้องได้เกี่ยว แต่ก่อนนั้นผมทำใบแดง พอข้าวออกรวงมานะ
ครับ
ไอใบยอดที่ข้าวออกเนี่ย
อือฮึ
เสียก็แค่นี้ เสียเลย
อื
พอเสียเลยข้าวก็ไม่มีความสมบูรณ์เป็นลีบ
ม ครับ อืม
เนี่ย
ตอนมีปัญหาไปร้านขายยาแล้วบอกเขาว่าอะไรครับ
ไปถึงไปบอกเขาว่าเป็นเพี้ยเขาจัดมาให้เลย
อา
ถามอย่างทีอย่าง เขาไม่ได้ชี้แจงแนะนำอะไรอย่างนั้นนี่
อืม
ก็ดูตามฉลาก ก็ไปเอาใหม่สองรอบไม่หายก็ทิ้งเลยปลาเราไปเอายาฆ่าแมลงอ่ะ
อืม
รอบไม่หายสองรอบ บางทีต้องทิ้งเลย
อืม
เอาเท่าที่มันเหลือพอไปเอาเขาก็ให้แต่มันไม่หายอ่ะ
อืม ครับ
ก็บอกเปลี่ยนตัวใหม่ตัวใหม่ให้แรงกว่าเก่าไปอีก
ครับ
เขาพูด เราเป็นคน ทำแล้วเราทำนี่เรารู้ผลนี่มาเขาพูดอยู่ใน ตลาด ว่าตัวนี้ดีตัวนั้นดีหายไม่หายเขาไม่รู้
ใช้เพียวแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกว่าดี เพราะว่า เดี๋ยวไฟเนี่ยจะใช้ตลอด เกี่ยวข้าวเกี่ยวอะไรแล้วเนี่ย
อืม
ก็มั่นใจที่ว่าเอาไปฉีดเงาะแล้วมันไม่มีหางเงาะ
อ๋อ
ปกติมันจะมีเงาะเล็กๆเพียบเลย
คือลูกมันเต็มใช่ไหมลูกมันเต็ม เออ
ไปค้ามาซื้อว่าหางเงาะมันไม่มีอ่ะ ลูกมันจะเป็นเสมออ่ะ
อืม
ปกติต้องคัดออกหรือคัดทิ้งอ่ะ
ช่วยแนะนำเกษตรกรทางบ้านหน่อยครับ
ผมก็แนะนำเพื่อนๆให้ใช้ทุกคนเนี่ยเพราะว่า มันลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต มันทำให้ข้าว ใบแข็งต้นแข็งแมลงไม่กวน ก็ให้เพื่อนๆทดลองใช้ดู ถ้าเชื่อผมก็ลองใช้ดูเพราะผมทำประสบความสำเร็จนะอย่างนี้ต้องเพียวอย่างนี้ต้องเพียว